สวัสดีครับคุณผู้ชม มันก็ยังมีพระราชาอยู่องค์หนึ่ง ซึ่งเป็นพระราชาที่ชอบล่าสัตว์ในป่ามาก แต่องค์พระราชาองค์นี้ก็มีเมียสวยมาก เมียของพระราชาเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ ใครเห็นก็ต้องอยาก จะร่วมหลับนอนด้วย เสน่ห์เธอแรงขนาดนั้น พระราชาองค์นี้จึงหึงหวง แต่อยู่มาวันหนึ่งจำเป็นต้องออกไป เพราะว่าทหารหน้าประตูเมืองบอกว่า มีช้างเผือกอยู่ในป่า พระราชาจึงต้องตัดสินใจออกไปล่าช้างเผือก แต่ก็คิดในใจว่าถ้าออกไปหลายวันกลัวพระมเหสี จะถูก ทหารในวังเนี่ย ทำร้าย พระราชาจึงได้ออกอุบายเพื่อจะฝังมีดโกนไว้ที่ อวัยวะ ของพระมเหสี พระองค์ก็สบายใจเพราะฝังมีดโกนไว้ ถ้าใครมายุ่งกับพระมเหสี อวัยวะก็ขาดทันที แล้วพระราชาก็ ออกไปล่าสัตว์ ในป่า ผ่านไป7 วัน พระราชากลับมา ก็เรียกไอ้ทหารสี่เหล่าทัพเนี่ย เข้ามาในห้อง แล้วก็ให้ไอ้ทหารสี่เหล่าทัพเนี่ย แก้ผ้าทุกคน พระราชาคิดในใจว่าถ้าใครแก้ผ้าออกมาเนี่ย ถ้าของมันขาดกูจะประหารชีวิต ทหารคนแรกเป็นทหารบก พอแก้ผ้าออกมาเท่านั้นเนี่ยกระจูขาด พระราชาก็สั่งให้ เสนาเอาไปประหารชีวิต พอคนที่สอง ทหารอากาศ พอแก้ผ้าออกมา กระจูขาด พระราชาก็เลยสั่งให้เสนาเอาไปประหารชีวิต คนที่สาม ทหารพราน พอถอดกางเกงออกมาพระราชาเห็นว่า อวัยวะเพศหาย ก็สั่งให้เสนาเอาไปประหารชีวิตอีกเช่นกัน ส่วนคนที่สี่นี่เป็นทหารเรือ พระราชาให้แก้ผ้า พอมันแก้ผ้าออกมา อวัยวะเพศของทหารเรือมันยังอยู่ พระราชาก็ยิ้มแล้วก็พูดว่าเจ้านี่จงรักภักดีมาก ไม่เคยคิด จะทำร้ายจิตใจของเราเลย เราจะมอบรางวัลทองพันหาบ บริวารพันคน เงินทองพันช่าง และตำแหน่งพันเอก ไอ้ทหารเรือคนนั้นมันก็ยิ้ม แล้วก็พูดกับพระราชาไปว่า เออ เออ เออ